สวัสดีฮะคู่นี้มารับชม
High kick.
บัวขาวกับ
Elbow strike.
เอลิโก้นะครับมา เอ ลิโก้นี่เป็นพี่น้องกับจูลี่นะครับตำรวจเยอรมันครับที่เคยเตะก้านคอสิทธิชัยสิทธิ์สองพี่น้องร่วงมาแล้วนะครับมา
Buakaw with a fast high kick.
สองพี่น้องชาวเยอรมันคนนี้มีสไตล์การชกคล้ายกันครับครบเครื่องครับ มีท่าอันตรายก็ศอกกลับหมุนตัวถีบครับ ฟันศอกแทงเข่าหมัดที่ว่องไวของเขานะครับมา เรียกว่าเป็นท่าไม้ตาย
Very exciting action in Buakaw's main rematch to the
ที่ฝึกกันมาของเป็นการ แสลงสำหรับ นักมวยไทยได้เลยนะครับมาแต่วันนี้ เจอกับบัวขาวครับของแท้ครับ
Or
นี่ครับเอ็นเอนิโก้นี่เคยเจอกับเอกประชามาย้ำใหญ่เอก ประชาได้นะครับมา
Round number one.
ใส่สารพัดศอกครับแต่วันนี้มาเจอกับบัวขาวครับมาดูเกมยกที่
Fight that
หนึ่งฮะมา
majority of the crowd are here to see tonight.
คู่นี้ชกกัน สามยกนะฮะ
Main event between Buakaw, red corner, and Enrico, blue corner.
ต่อยที่ประเทศไทยครับ มา ดูฮะ เอนิโก้เป็นเป็นฝ่ายเดินเข้าหาครับตัวขาวกว่าแน่นอนครับ ต่อยมา
Couple of sharp punches there by Enrico.
ทักทายบัวขาวครับ
Fighting out the southpaw style.
ต่อยซ้ายไปครับหนึ่งทีครับมา
Not intimidated at all by Buakaw's reputation.
มาบัวขาวยังไม่เปิดเผยครับมา
Looking for that spinning back elbow.
อุ้ย
Buakaw in with a hard body kick though.
นี่ครับ หมัด หลังมาให้เห็นครับเอลิโก้
Already start.
Patient aggression from Buakaw, stalking forward,
บัวขาวย่อง เข้าหา จังหวะเตะซ้ายของเอลิโก้ครับมา
picking his shots.
เตะบัวขาวไปแล้วนะครับ ไม่กลัวครับบอยยันครับบัวขาวเตะขวาขึ้นครับนี่ครับขึ้นสูงครับมาสิครับเอลิโก้
Very good shot indeed.
มาเตะซ้ายต่อยซ้ายครับของเอลิโก้ครับมา มา ตี ครับโอ้ยเข่าขวาครับท่านผู้ชมมากระทุ้งเข้าไปดันเข้าไปฮะอื
Nice long knee from Buakaw.
Straight right.
อุ้ยต่อยขวา สวยครับเตะขวา
Solid punch and a solid kick from Buakaw as well there.
กั้นคอครับบัวขาว มา บัวขาวนะ ฮะอื
It's a nice swing kick.
Enrico though standing in front of him, trading.
นี่ครับ ออกอาวุธได้หนักแน่นครับเตะขวาหนึ่งทีฮะ
Body kick again from Buakaw.
เอลิโก้ก็บ่ยันครับเดินเข้าหาฮะ มีเท่าไหร่บัวขาวมาเดี๋ยวจัดให้ฮะ มาจังหวะ สับศอกขวาครับโอ้โหเตะขวากั้นคอหลุดทำมา
Good elbow from Buakaw.
อ่าฮะเจ้าตัวหายใจคว่ำเอาครับ อีโก้อุสับศอกซ้ายครับมาไม่กลัวครับ ไม่กลัวบัวขาวเตะซ้ายขึ้น
A solid knee there from Buakaw.
ก้านคอ ครับมาสวยครับบัวขาว
Fast high kick from Buakaw there.
มา ปล่อยบอยันบอยันก็บอยันดอกมาตี ครับอุ้ยเข่าขวาครับ
Nice long knee from Buakaw. Hard elbow from him.
สับศอกขวามีให้เห็นครับบัวขาว
Good body kick.
ตีฮะ วิ่งเข้าหาเลยครับ มา
Enrico here.
ตีเข่าขวาครับโอ้ย
Looking like the Buakaw of old at the moment. He's uh,
เต็มเต็มนะครับบัวขาวออกอาวุธ
finding his rhythm here.
หนักหนักแน่นแน่นนะฮะ
Picking his shots well.
มา
Knee strike, straight right,
จังหวะต่อยซ้ายครับ มาเตะขวาไปเลยครับบัวขาว
elbow strike, another low cut kick.
ก็มาสิครับเตะขวาหนึ่งทีฮะมา
Buakaw.
จังหวะ ตีครับมา
Enrico taking the fight to the clinch, but Buakaw good arm position.
อุ้ยสับศอกขวาครับ มา
Spinning
Solid elbow as well.
เอา
elbow just now.
เล่นของมีขมนะครับ มา ตี ครับอุ้ยดักด้วยขวานะครับบัวขาว
Oh, sharp long knee there from Buakaw.
ตีเข้าอีกดอก
Another good long knee from him there.
ครับอุ้ย มาสับศอกขวาหนึ่งที ครับเอา
Taking the fight to Enrico in here.
สับศอกคืนครับเอลิ โก้มา
Enrico in with a good elbow though.
มึงมีกูก็มีครับดูครับไม่กลัวฮะมา
Knee strike, elbows.
นี่ครับ มา
Knee shot, high kick.
เตะขวาคือครับโอ้ย
Good combination indeed from Buakaw.
มา ก็มาสิ ครับ
Enrico in with that spinning back elbow again.
บัวขาวบอก เดินเข้ามาเอลิโก้เ ตะขวาครับอุ้ยเตะสกัดไว้ต่อยขวาหนึ่งทีฮะ
Nice body kick from him.
เตะหลุดครับนี่ครับกวาดล่างล่วงไปเลยครับ
He was trying to go for the back kick but lost his balance.
มา สายตาดีครับบัวขาว มา เตะอีกแล้วว่าโอ้ยเตะเต็มแข้งนะท่านผู้ชมมันสับศอกขวาหนึ่งทีฮะโอ้ย มาบัวขาว เล่นศอกครับตอนนี้ครับ
For the blow.
นี่ครับโดดเข้าไปครับตีครับ โอ้ย
There from Buakaw.
เอา คู่นี้ชกกันสามยกนะฮะมา
Just
อืม
turned Enrico off balance there quite easily, really.
โก้ลงมาอยู่ ล่างฮะ
There's the bell to end the opening round. A great round for Buakaw there.
หมดยกที่ หนึ่งครับมา อืม
Enrico
เดี๋ยวได้เดือดครับมา ต่อเกมมาชกยกที่สอง
standing in front of him and trading back though.
ฮะ
Great fight.
Blue corner.
มาฮะคู่นี้ชกกันสามยกนะฮะ
Pushing forward again.
มา
Again, that patient aggression from him, stalking forward, good body kick.
บัวขาว เดินฝ่ายเขาหาฮะ เตะ ขวาครับมา เตะขวาสองทีครับมา
Times.
มา
Landing well with those body kicks.
เป็นยังไงครับเตะ ซ้าย
Not blocking them at all, landing
เตะขวาคืนครับตี ครับเข่าขวาครับนี่ครับเป็นยังไงครับเอริโก้
right across the body.
มา เจ้าตัวสับศอกกลับคืนมาฮะมาเตะซ้ายตวัดก้านคอนึงครับบัวขาว แข้งพาดคอแล้วนะครับบัวขาว เตะขวาโอ้ยไม่บังครับเอริโก้เน้นๆนะฮะ
Scoring well with that body kick.
นี่ครับวิ่งเข้าไปหากวาดล่างไปนะครับ มา
Kick by Buakaw just now.
กรรมการสั่งให้ลุกมา ไปครับเอริโก้ โอ้จังหวะสับศอกนะ
Oh, what an elbow!
มาเจ้าตัวลงมาอยู่ล่างแล้วครับมา
He's done well to get up there. Could, could have taken a count there, really.
บัวขาวชน อย่างเดียวครับถีบหน้าครับว่า โอ้ย
Beautiful shot from Buakaw.
เอา โอ้โห
Target.
มาแยกก่อนฮะ
Just uh, referee giving him the benefit of the doubt there because he got up so quick.
มา ถ้าอูจังหวะ ถีบหน้าครับ
But uh, could have taken a count there quite easily.
ไม่ถึงฮะสับศอกขวาเตะซ้ายถึงทีฮะโอ้โห มาเป็นจังหวะครับบัวขาว
Really on fire this round, Buakaw so far.
เตะให้รู้จักมวยไทยนะฮะ เตะขวาหนึ่งทีไม่บังครับเอริโก้
Good body kick from him now.
แกชอบรับแข้งครับนี่ครับต่อยขวาแทงเข่าขวาหนึ่งทีครับบัวขาว มาเสียบเข่า ซ้ายครับโอ้โห
Hard kick through the middle.
มา เต็มเต็มครับ เต็มเต็มหน้าท้องนะฮะอุ้ยสับศอกขวาครับบัวขาวมา ดึงลงมา เสียบครับ
Nice knee through the middle again from Buakaw there.
มาลัดกันอยู่พลิก ไอ้โกจับพลิกครับบัวขาวเตะซ้ายขึ้นไปฮะ มา
Solid elbow.
ไม่ยอมกันนะครับคู่นี้ มันเลยครับมันเลย
Cut there on the head of Enrico Cal.
โอ้โหเสียบเข่าขวาครับ ท่านผู้ชมมาเตะขวา หนึ่งทีฮะ
Buakaw with a fast high kick.
ไอ้อุ้ยศอกกลับครับมาโดนศอกบัวขาวครับล่วงลงไปครับ โดนนับครับเอลิโก้
Blood is absolutely pouring out of that cut now as well.
โอ้โ ห
It's spraying out.
ยัง ไงครับมา
I can't see this fight going on
เจ้าตัว งงครับ
much longer.
กูล่วงเวลากูล่วงไปได้ยังไงครับมา
Buakaw just with a push kick, the referee stopping it.
หมดยก ที่สองครับอุ้ย ยังครับท่านผู้ชมโทษทีฮะ
The blood is literally pumping out of that cut.
กรรมการให้แพทย์สนามดูนะครับแต่ครับท่านผู้ชมอืศอกทีเดียวได้เลือดกระฉูดเลยครับดูครับอืโอ้ยเปิดแผลครับ เลือดพุ่งปี๊ดเลยนะฮะ
Letting it go on though.
ยังไหวครับแพทย์สนามบอกยังไหว บัวขาวยิ้ม
Blood all over Enrico Cal now.
แย่ๆมาไอ้หนูมา
Buakaw has just got the town on him tonight.
มาให้เชื่อซะดีๆครับต่อยโอ้สับศอกครับมา
Best I've seen Buakaw in quite a while.
จังหวะนี้ไม่ถึงนะครับถ้าถึงก็ได้ไปอีกแผลครับ
He's really on fire. Come out with a point to prove.
ท่านผู้ชม
A lot of people saying before, this young German fighter, very strong, very tough.
เตะ ขวาครับบัวขาว ต่อย ขวาโอ้ย
But Buakaw's just taken him apart.
Part this round.
นี่ครับเตะกวาดล่างฮะ ยังไงนะครับ ไม่จังหวะต่อยครับ
He's trying for the blows now.
เสียบครับเอริโก้มา แตกไปแล้วครับแม่มีแผลมีตำหนิครับเอริโก้หมุนตัวโดนเตะขวาคืนครับมา
Fast kick back from Buakaw.
ไปหมุนได้ไงครับมา อืม เอาแกสู้ตาเอา สับศอกซ้าย
Buakaw's elbows in this fight have literally been devastating.
หนึ่งทีครับท่านผู้ชม มา ถอยอัดยาเลยครับเอริโก้ อุ้ย
Taken uh, Enrico Kell's game plan apart.
อุ้ย โดนไปสองทีครับอืม
Still fighting back,
มาเจ้าตัวถอยแล้วครับต่อยเตะขวาอุ้ยสับศอกอีกแล้วบัวขาว แม่งโหดจริงๆครับบัวขาวโอ้ โห
credit to him though for gamely
กะเชือดเลยนะฮะโอ้ยนี่ครับ ให้รู้จักศิลปะแม่ไม้มวยไทยต้องลึกซึ้งครับต้องใช้ศอกแบบนี้ครับ มา
The opening round.
ต่อเกมให้ยกสุดท้ายยกที่สามครับ
Second round, sorry.
มาฮะ พร้อมลุยครับบัวขาว
The Hurricane was in trouble in the second round.
มา โดนไปเยอะนะครับเอริโก้
Buakaw still sneaking forward. Doesn't need to do much this round. He's uh, clearly ahead now.
มา อุจังหวะออกหมัดสวยฮะมาหมัดชุดนะฮะ บัวขาวบอย่านหรอกไอ้หนูมา ต่อยได้ต่อยมาครับเอริโก้มาจังหวะจะหลอก เตะไม่เตะครับมา
Buakaw wants the K O.
นี่ครับโอ้โหนี่ครับเตะกวาดล่างไปเลยครับ
Low cut kick.
มา จังหวะเสียฟอร์มว่าขอโทษกันนะฮะตะกี้โอ้โห นี่ครับเตะแข้งขวาครับแม่พลาดหน้าท้องไปเลยครับบัวขาวสับศอกขวาอีกหนึ่งทีฮะ มา
Coming forward, looking to try and finish Kell off.
บีเข้าหาคามุมนะครับตอนนี้
He doesn't need to take any risk, Buakaw, really.
โอ้สับศอกคืนครับเอริโก้มาไม่ถึงฮะ
Comfortably ahead.
บัวขาวนี่ศอก หนักๆเน้นๆเลยนะฮะ อย่าให้แกได้ศอกครับ
Blood spraying out again now from that cut.
นี่ครับถีบพลาดหน้าครับ
Buakaw landing
บาทาลูกพักไปหนึ่งทีฮะ สับศอกขวาอีกแล้วครับโอ้ยดึงจังหวะแล้วสับศอกครับบัวขาวสวย จริงๆฮะ
Really doesn't, uh, that
มา
spinning back elbow was a bit too obvious there and made to pay by Buakaw.
แกจะเล่นให้หน้า ยับเลยหรือไงครับ บัวขาวมา โอ้โหเตะขวาครับ
Is in trouble again.
หน้าเนอแหกหมดแล้วครับเอริโก้ มา สับศอกอีกแล้วครับมาฮะเตะซ้ายอีกหนึ่งทีครับ
Kick as well from Buakaw there.
อย่านะ ครับเอริโก้โอ้ย
That blood flowing out again now.
ไปแย่เลย บัวขาวเลยครับบัวขาวเตะอย่างเดียวครับ
From Buakaw.
ไม่จะเล่นศอกเอริโก้ให้หน้ายับครับตอนนี้ฮะ ให้หน้าแหกกันไปข้างแล้วต่อยขวาเตะซ้ายมาเตะขวาโทษทีฮะเตะขวาหนึ่งทีครับโอ้ย
Final round, Buakaw.
มา โอ้ยเลือด เต็มแล้วครับมาพุ่งกระฉูดทันตอนนี้หน้าเนอแดงไปด้วยเลือดครับเอริโก้
Buakaw, he knows he's a long, long way ahead here.
โอ้โห
Doesn't need to take any risks.
จากเป็นมวยศอกมาโดนบัวขาวศอกใส่นะฮะ นี่ครับเตะรวบล่างไปเลยครับโอ้โห รอนะครับลูกนี้ บัวขาว มาไม่ค่อยเดินนะครับสงสารเอริโก้หรือเปล่าเตะขวาหนึ่งทีฮะ
There.
มาเอริโก้ไม่เดินเข้าหาแล้วฮะ
Elbow there that almost
แหยงศอกครับท่านผู้ชม
made to pay. Luckily for him that uh, Enrico was off balance as well.
โดนเข้าไป ก็โดนนะครับมา จะเดินไปทำไมครับมา โอ้โห เอายกกาดสูงครับบัวขาวรู้ว่าเอริโก้จะต่อยนะฮะ ไม่ได้ต่อยแล้วครับตรงนี้มา มา จังหวะ ติดชึ่งเข้าหาครับบัวขาว นี่ครับแม่จระเข้ฟาดหางโชว์ไปหนึ่งทีฮะโอ้โห
Showmanship from Buakaw now as he winds the clock down
มาลิโกเดินเข้าหาฮะ ยังไม่เข็ดศอกนะครับ
towards the end of the fight.
ยังไม่แหยง โอ้โห หน้าเนยยับหมดนะครับลิโกหมดยกที่สามครับ
End of the third round.
แลกกันสุดมันคู่ นี้ชกกันสามยกนะครับ
Both fighters showing their respects to each other there.
หน้าเนอนี่แหกหมดเลยครับโอ้โห มาคนดูนี่เสียวไส้กันนะเลยครับ อืมา สุดยอดฮะ นี่ครับบัวขาวของเราครับจากประเทศไทยฮะ
A nasty looking cut.
เบอร์หนึ่งเมืองไทยครับ
Say nasty looking cut because of the amount of blood that's coming out of it doesn't look good.
โอ้ โหหน้า เนอ ยับครับท่านผู้ชมมา อือโดนศอกบัวขาวนะฮะ มาดูผลการตัดสินฮะก็ไม่น่าจะพลาดนะครับ มา
นึกว่าโดนมีดโต้ ตอนนี้คะแนนอยู่ในมือของผมแล้วนะครับ
โอ้ย เลือดจับก้อนครับ หน้าตารอเหลาหมดสภาพครับตอนนี้บัวขาวเป็นฝ่ายชนะเอริโก้ไปนะครับอือนี่ครับ ศิลปะแม่ไม้มวยไทยมันอันตรายจริงๆครับท่านผู้ชมมา คู่นี้มารับชมบัวขาวกับหานหวนเป่านะฮะ นักชกจากประเทศจีนครับมาขอท้าลีลาดวลแข่งกับบัวขาวนะครับมา คู่นี้อายุห่างกันสิบห้าปีนะครับท่านผู้ชมมา เนี่ยนักสู้ชาวจีนอายุแค่ยี่สิบเจ็ดครับบัวขาวสี่สิบสองครับมาฮะนี่ฮะ สดจะบทเก่าครับมาดูเกมมาที่ยกที่หนึ่งฮะ เริ่มครับมาหานเดินเข้าหาบัวขาวนะครับ นี่ฮะ คนไม่เคยลองไม่เคยยังไม่รู้จักครับบัวขาว นี่ฮะต่อยครับโอ้โหจวงหมัดเข้ามาต่อยครับบัวขาวต่อยเข้ามา นี่ฮะเดินเข้ามาสาดแข้งขวาใส่บัวขาวครับเนี่ยโอ้โหมา สลับออกหมัดซ้ายลำตัวนะฮะ บัวขาวยังบ่อย่านครับนี่ครับถีบออกฮะยังไม่ออกอาวุธเลยมากฮะถีบออกครับโอ้ยจิ้มลำตัวบัวขาวครับมา กล้าเหลือเกินครับ บัวขาวยังไม่ออกอาวุธเลยมากนะฮะยกแรกครับ คู่นี้ชกกันสามยกนะฮะ นี่ฮะอายุห่างกันสิบห้าปีคู่นี้โอ้ยดักเข่าซ้ายครับบัวขาวมา มาเตะขวาครับหานเตะขวาขึ้นครับบัวขาวมาสิครับมา มาสิครับไอ้หนูไอ้หนู ลุงกับหลานครับคู่นี้ต่อยกันมาอย่างนั้นครับนี่ครับโยกหมัดซ้ายครับบัวขาวเตะขวาหนึ่งทีครับเตะขวาขึ้นครับหานเตะไม่โดนหมุนตัวกลับออกไปฮะ มาบัวขาวสาดแข้งขวาไม่ถึงกันหมุนตัวกลับออกมาฮะถีบออกครับโอ้โห มาดูฮะจังหวะเตะขวาของหานนะฮะ บัวขาวยังไม่อะไรมากอุ้ยจังหวะปล่อยหมัดหนึ่งชุดครับของหานเตะซ้ายขึ้นบนครับบัวขาวมาถีบออกฮะ นี่ฮะนากระหลานต่อยครับ อยากได้วิชาจากบัวขาวต้องมาต่อยกับบัวขาวเองครับนี่เตะขวาครับหานโอ้โห ดูฮะ บัวขาวในวัยสี่สิบสองครับยัง อาวุธยังหนักแน่นนะฮะโอ้โห จังหวะเดินเข้าไปไม่ได้ต่อยครับแหมบัวขาวโยกหลบฮะ เตะซ้ายหลุดครับมา บัวขาวยังไม่ออกอาวุธอะไรมากนะครับยกแรกอยู่ครับคุดชกกันสามยกเอาต่อยขวาไปหนึ่งทีฮะบัวขาว พูดแล้วก็มันไส้ออกหมัดขวาไปหนึ่งทีฮะโอ้โหโดดเข่าซ้ายนี่ครับโอ้ยเริ่มออกครับโยนเข่าซ้ายฮะ โยนแบบไม่ต้องจับครับเหนือชั้นจริงๆฮะดู จังหวะลีลาโยนเข่าบัวขาวนะฮะ มา อย่ามาพะวงครับ เดินเข้ามาฮะหาน อยากได้วิชาต้องเจ็บหน่อยฮะมา มา เตะมาหนึ่งชุดครับหานหวนเป่านะฮะจังหวะต่อยครับ ตีเข่าซ้ายคืนครับอุ้ยบัวขาว แม่งเล่นของหนักครับบัวขาว ไม่เล่นด้วยนะครับตอนนี้โอ้ยต่อยขวาครับหาน มา มา จังหวะมา ตีเข่าซ้ายครับโอ้ยดอกนี้ครับ เต็มเต็มครับท่านผู้ชม โยนเข่านะฮะจังหวะโยนเข่าซ้ายฮะโยนเข่าซ้ายอีกแล้วครับโอ้โห มายังไงฮะ เตะซ้ายหนึ่งทีครับโอ้ยเตะฉะขึ้นบนนะฮะบัวขาว ต่อยขวาโอ้ยโดนหานสวนคืนครับมา ไอ้ฮะบรรยากาศขอบสนามสดๆฮะนี่ครับต่อยครับอืม เตะขวาซ้ายโอ้โหเต็มร่องแข้งครับมา หานรับนะฮะ หานรับครับโยนเข่าซ้ายหนึ่งทีฮะโอ้ย มา เดินเข้ามาครับบัวหานหวนเป่าฮะโยนเข้ามาโยนหมัดไม่ถึงบัวขาวหมดยกที่หนึ่งครับอืม นี่ฮะนากระหลานชกกันนะครับ มามาต่อเกมให้ยกที่สองครับคู่นี้ชกกันสามยกนะฮะ มา โยนเข้าบัวขาว เตะขวาเตะซ้ายคืนเอาเริ่มออกหนักๆแล้วบัวขาว ไม่ปานีครับตอนนี้โยนเข้าซ้ายครับโอ้ยโยนเข้าซ้ายสองดอกครับโอ้โหท่านผู้ชมมา เต็มเต็มครับ เข้าทุกดอกครับดีโอ้โหลูกที่สามครับมาโยนเข้าอีกแล้วครับโอ้โห จังหวะโยนเข้าซ้ายแล้วต่อยขวานะโยนเข้าซ้ายมาอีกแล้วครับอืม นี่ฮะหานคืนด้วยหมัดฮะคืนด้วยหมัดครับหานโยนเข้าขวาครับตรงนี้ครับโอ้โห มายังไงฮะเตะขวาครับหานโยนเข้าซ้ายไปหนึ่งทีฮะโอ้โห เข่ากูไปกินครับบัวขาวบอก ไอ้หนูเอาเข่าไปกินครับนี่โยนเข้าขวาครับต่อยมาด้วยครับมาหาน โยนเข้าซ้ายโอ้ย ไม่บังนะครับแกรับตลอดครับ เอาหน้าท้องรับครับหานหวนเป่าครับอึดจริงๆครับนี่ครับเข่าซ้ายฮะต่อยขวาหนึ่งทีบัวขาว โอ้ย มายังอยู่ได้ครับ โยนเข่าซ้ายครับท่านผู้ชมมานี่ฮะโอ้ย โอ้โห โยนซื่อๆนะครับบัวขาวไม่ต้องจับมากครับ โยกหลบหมัดฮะดู ในวัยสี่สิบสองปีครับโยนเข่าขวาหนึ่งทีฮะโอ้ย เป็นไงฮะมาเตะ จับได้ต่อยซ้ายโอ้ยต่อยขวาลำตัวครับมาบัวขาวโยนเข่าซ้ายครับโอ้ย เตะซ้ายโอ้ยเต็มร่องแข้งครับดอกนี้โอ้โห โยนเข่าขวาอีกหนึ่งทีโอ้โหเอา ยังไงครับหานหวนเป่า ยังต่อยวืดวาดวืดวาดอยู่นะฮะ ยังต่อยอยู่ครับบัวขาวก็ต่อยคืนนะมา จังหวะนี้ฮะ โยนเข่าขวาครับโอ้โห ต่อยขวาหนึ่งทีเอ้ยโยนเข่าซ้ายครับ มา ยังสู้ยิบตาครับหานวนเป่า นี่ครับดักเดิมหมัดขวาครับโอ้ย เตะขวาบัวขาวโอ้ยเตะ นี่ครับโยนเข่าซ้ายคืนครับบัวขาวมา มา ยังต่อยไม่เข้าเป้าครับโยนเข่าขวาไปกินครับโอ้โห โอ้โห เอา เออจริงๆฮะหานวนเป่า โดนเข่ากระทุ้งไปหลายโอ้ยเตะซ้ายครับท่านผู้ชมโยนเข่าขวาเออเข่าซ้ายครับโทษทีโอ้โห กินเข่าไปหลายดอกนะครับมายังทนได้ฮะ นี่ครับต่อยขวาครับบัวขาว วัยสี่สิบสองปีครับยังแกร่งครับบัวขาวบัญชาเมฆ นี่ครับดักโอ้โหดักคืนด้วยขวาฮะสวย ถีบออกครับตอนนี้ มาเดินเข้ามาครับหานวนเป่าเดินเข้ามาฮะมา ให้น้องได้เดินหามั่งครับบัวขาวโยนเข้าซ้ายครับโอ้ยดักตรงนี้ฮะมา สลับเข่าตีโอ้ยตีเข่าขวามา โอ้โห เหนือชั้นจริงๆฮะดูจังหวะดักเข่านะฮะท่านผู้ชม จังหวะต่อยขวาต่อยซ้ายครับมาหาน ทีมลำตัวบัวขาวนะฮะโยนเข่าขวามาฮะ มาเข่ากับหมัดใครจะหนักกว่ากันฮะ โยนไหมไม่โยนครับดอกนี้มา เตะขวามาหลุดครับ ต่อยโอ้ยเลยต่อยหนึ่งชุดครับหาน มา มา แยกก่อนฮะ มาครับในวัยสี่โอ้หมดยกที่สองครับนี่ครับ โอ้ยสี่สิบสองปีนะอายุห่างกันสิบห้าปีคู่นี้มาต่อเกมยกสุดท้ายครับยกที่สามครับท่านผู้ชมมา นี่ครับโยนเข่าอย่างเดียวครับบัวขาวมา จังหวะ ต่อยหมัดครับของหานมาได้ดุดันจริงๆครับยกที่สาม โยนเข่าอย่างเดียวครับบัวขาวนี่ครับเอาเข่าไปกินฮะไอ้น้อง นี่ ต่อยมา มา นี่ครับโอ้โห มาเหนือชั้นจริงๆฮะจังหวะพลิกดอกนี้ฮะโอ้โห มา ต่อยครับต่อยฮะเตะซ้ายคืนครับบัวขาว มาสิครับ มา มาหนูมาโยนเข่าซ้ายครับโอ้โหดอกนี้ครับโอ้โหสวยจริงๆฮะมา เตะหลุดครับมา บัวขาวนี่เห็นหมดจริงๆนะฮะท่านผู้ชม ดู ดูไหวพริบในวัยสี่สิบสองปีครับมวยครับนี่ครับมวยอาชีพครับท่านผู้ชมมา ชกได้หมดครับเตะซ้ายหนึ่งทีครับโอ้ย โอ้ยเตะแข้งซ้ายหนักจริงครับต่อยขวาขวาตรงฮะท่านผู้ชม มา เลือกเป้าครับตอนนี้เลือกเป้าครับจิ้มซ้ายลำตัวต่อยขวาขึ้นบนฮะบัวขาว มายังไงฮะ ต่อยขวาหนึ่งดอกอุ้ย มาจิ้มขวาหนึ่งศอกครับอุ้ย โอ้ยต่อยขวายืนแรกอะใกล้ๆนะเอาแลกมาครับตอนนี้ มา นากันหลานครับแลกมาใกล้อู้โยนเข่าซ้ายมาแล้วโอ้ย อย่าเล่นพุงผมครับ หานวนเป่าบอกอย่าเล่นพุงผม นี่ครับต่อยหน้าครับหานวนเป่า มา โอ้โหจังหวะคืนหมัด โยนเข่าขวาครับบัวขาวโยนเข่าซ้ายครับบัวขาวโอ้โหเอา เดินเข้าไปหานะบัวขาว ทีบอกฮะเตะซ้ายโอ้ยเตะซ้ายขึ้นบนบัวขาวเตะโอ้ยนี่ครับเตะขวาขึ้นก้านคอกลับไปเลยครับบัวขาวโอ้โห อย่าได้มาเตะก้านคอบัวขาวครับนี่ฮะ นี่ครับต่อยคืนครับโอ้ย ทั้งหมัดทั้งเข่านะครับบัวขาว ให้ต้นทบดอกครับตอนนี้โอ้ยจังหวะต่อยครับสวยครับหานมันเป่ามาหลบไม่พ้นครับบัวขาว ยังไงเสียบมาเสียบตรงนี้ไม่เต็มเต็มครับมา เคลื่อนไปหน่อยฮะ เอาทั้งต่อยได้อยู่ครับหานมันเบา เตะไม่ถึงครับเตะซ้ายอยู่เตะขวาครับโทษทีมาเต็มร่องแข้งครับอีกแล้วครับบัวขาว อืม ต้องฉายให้เห็นครับ นี่ฮะ มา อายุห่างกันก็ไม่กลัวครับอายุเป็นเพียงตัวเลขครับสดจะมาบทเก่าได้ยังไงฮะโอ้โห ไปครับโยนเข่าซ้ายโอ้โหสะดุ้งครับดอกนี้ท่านผู้ชม มาตีเข่าขวาหนึ่งดอกโอ้โห มันเออจริงๆครับหานวนเบา โอ้ยโดนโดนเข่าไปหลายขนาดนะครับอือหือ ยังทนยืนอยู่ได้ครับมาไม่มีอาการเลยนะครับ ยิ่งโดนยิ่งต่อยครับหานวนเป่า มายิ่งโดนยิ่งเดินครับเตะซ้ายสักเตะซ้ายสองทีครับบัวขาว มา มา ปลายยกแล้วครับท่านผู้ชม ยังไงฮะ มา เดินเข้าหาต่อยไม่ถึงครับหมดยกที่สามครับโอ้โห นี่ฮะ อายุห่างกันสิบห้าปีนะครับคู่นี้ บัวขาวบัญชาเมฆกับหานวนเป่านักชกจากประเทศจีนครับ มาดูผลการตัดสินครับ นี่ฮะบัวขาวบัญชาเมฆเป็นฝ่ายเอาชนะหานวนเป่าไปนะครับในวันนั้นครับโอ้โห ในวัยสี่สิบสองปีนะครับอายุห่างกันสิบห้าปีครับโอ้โห จะตัวเป่าป่าครับบัวขาวมา สดยังบทเก่ายังไม่ได้นะฮะนี่ครับตำนานนักมวยไทยครับบัวขาวบัญชาเมฆเบอร์หนึ่งของเมืองไทยฮะโอ้โห